ควิดเนี่ยครับก็พบว่าผู้ป่วยเนี่ยจะส่งผลข้างเคียงต่ออวัยวะต่างๆในร่างกายนะครับรวมถึงภูมิต้านทานด้วยนะครับที่จะเกิดผลกระทบตามมานะครับบางคนเนี่ยมีอาการนานหลายสัปดาห์หรือหลายเดือนนะครับแม้จะหายจากตัวโควิดแล้วก็ตามนะครับผลกระทบพวกนี้สามารถส่งผลแทรกซ้อนนะครับไปถึงอวัยวะต่างๆในร่างกายเราไม่ว่าจะเป็นหัวใจปอดไตผิวหนังหรือสมองได้นะครับแล้วก็ยังส่งผลเนี่ยทำให้ร่างกายเราเนี่ยสร้างภูมิต้านทานขึ้นมาเนี่ยไปโจมตีกับเซลล์นะครับที่ดีๆในร่างกายของเราเนี่ยโดยทำให้เกิดการอักเสบในอวัยวะต่างๆหลายระบบนะครับเกิดภาวะ multi system นะครับ inflammatory หรือการอักเสบนะครับซินโดรมก็คือกลุ่มอาการการอักเสบหลายอวัยวะเกิดขึ้นได้ได้นะครับทำให้มีอาการไข้เกิดขึ้นนะครับบางคนมีถ่ายเหลวบางคนรุนแรงมีภาวะช็อกไตวายนะครับซึ่ง อาการพวกนี้อาจจะพบหลังจากที่เราเป็นโควิดแล้วเนี่ยประมาณ สองถึงสี่ สัปดาห์นะครับเป็นได้อยู่นะครับต่อเนื่องนะครับแล้วการป้องกันภาวะลองโควิดล่ะครับเราควรจะต้องทำยังไงนะครับเขาบอกวิธีที่ดีที่สุดในการป้องกันภาวะหลังที่เราเป็นโควิดก็คือเรานะครับจะต้องเข้ารับการฉีดวัคซีนนะครับทุกคนเลย นี่คือวิธีที่ที่ดีที่สุดเลยที่เราจะป้องกันลองโควิด คนที่ฉีดวัคซีนแล้วนะครับโอกาสจะเป็นลองโควิดเนี่ยก็จะน้อยลงแต่คนที่ไม่ฉีดวัคซีนแล้วเป็นโควิดเนี่ยโอกาสจะเป็นลองโควิดก็สูงขึ้นนะครับแล้วก็ยังแนะนำว่าคนที่หายจากการเป็นโควิดแล้วเนี่ยถ้าเป็นไปได้ครับให้ออกกำลังกายเบาๆนะครับอย่าออกกำลังกายหักโหมมากนะครับเพราะว่าการออกกำลังกายจนเหนื่อยเกินไปเนี่ยมันอาจจะทำให้ปอดเราเนี่ยต้องทำงานหนักมากเกินนะครับควรจะให้ร่างกายเราเนี่ยค่อยๆฟื้นตัวนะครับและมีสุขภาพที่แข็งแรงเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ขณะที่เราออกกำลังกายเนี่ยเราควรสังเกตอาการนะครับเช่นมีอาการเหนื่อยมากเกินไปหรือไม่มีอาการแน่นหน้าอกใจสั่นเวียนศีรษะนะครับหรือเหงื่อออกมากเกินไปหรือเปล่านะครับหากมีอาการเหล่านี้นะครับเราควรหยุดออกกำลังกายทันทีนะครับแล้วก็สังเกตอาการถ้าอาการเหล่านี้ยังคงอยู่นะครับติดต่อกันยาวนานเกินกว่าสี่สัปดาห์นะครับแสดงว่าเราเข้าสู่ภาวะลองโควิดแล้วครับเราจำเป็นที่จะต้องดูแลรักษาเป็นพิเศษหรือจะต้องพบแพทย์นะครับเพื่อให้การตรวจวินิจฉัยเพิ่มเติมครับ ตอนนี้เราจะป้องกันภาวะลองโควิดได้อย่างไรนะครับโดยหลักการก็คือเราจะต้องกระตุ้นภูมิต้านทานของเราเนี่ยให้แข็งแรงนะครับตั้งแต่เรายังไม่ติดเชื้อนะครับแล้วก็ระหว่างการติดเชื้อเนี่ยเราก็สามารถกระตุ้นภูมิต้านทานได้นะครับและหลังการติดเชื้อเนี่ยครับก็ยังต้องดูแลอยู่ นั่นคือบทบาทของตัวผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเนี่ยครับจึงมีบทบาทมากเลยเห็นไหมครับตั้งแต่ก่อนการเป็นนะครับระหว่างที่เราเป็นรวมทั้งหลังที่เราเป็นแล้วนะครับโดยที่ภาวะของโควิดนะครับหรือว่าลองโควิดเนี่ยถ้าแยกเป็นกลุ่มอาการนะครับง่ายๆเนี่ยบางคนจะมีอาการที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับอาการที่เกิดกับปอดครับคือการที่ผู้ป่วยที่เป็นโควิด สิบเก้า เนี่ยมีอาการยาวนานต่อเนื่องนะครับอาจจะทำให้เกิดจากภาวะที่เราเป็นปอดอักเสบเรื้อรังนะครับหรือเกิดเป็นบาดแผลนะครับที่อยู่ในปอดเรานะครับทำให้เราเนี่ยไม่อาการเนี่ยไม่ดีขึ้นสักทีหนึ่งนะครับทำให้บางคนเนี่ยเลยมีอาการไข้ไอนะครับเหนื่อยเพลียนะครับแล้วก็ปวดศีรษะนะครับไม่ดีขึ้นเพราะว่ามันมีการอักเสบเรื้อรังในปอดหรือเป็นแผลหรือเป็นสกาที่อยู่ในปอดเรานะครับการรักษาและการฟื้นฟูเนี่ยก็เน้นว่าเราควรจะต้องรักษาตามอาการนะครับและเป็นไปได้ก็ควรจะต้องทานยาเช่นถ้ายังมีไข้อยู่ก็อาจจะต้องพึ่งพาราครับถ้ามีเสมหะอาจจะต้องกินนะครับยาละลายเสมหะหรือฟ้าทะลายโจรนะครับหรือยาอื่นๆเช่นยาแก้อักเสบฆ่าเชื้อนะครับที่ช่วยนะครับแล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะครับโดยเน้นนะครับตัวคอลลาเจนพัทเนี่ยเป็นตัวที่ไปฟื้นฟูปอดของเราที่มีการบาดแผลที่มีการอักเสบต่างๆเนี่ยให้ดีขึ้นร่วมกับตัววิตามินซีนะครับแล้วก็ตัวบูมดีแนกนะครับที่จะช่วยกันฟื้นฟูนะครับระดับเซลล์โดยเขาจะมี resveratrol นะครับ ที่ช่วยทำให้เซลล์เราเนี่ยที่มีการอักเสบที่มีความเสื่อมระดับ ดี เอ็น เอ เนี่ยให้มีการฟื้นฟูขึ้นมาได้นะครับเราอาจจะเสริมด้วยไฟเบอรี่ดีท็อกแล้วก็ตัวกูต้าช็อตร่วมด้วยได้เพราะตัวกูต้าช็อตเนี่ยเป็นตัวที่ฟื้นฟูตัวปอดได้ดีมากดีท็อกปอดได้ดีมากและช่วยนะครับในการขับเสมหะเพราะมี N-acetyl cysteine ที่อยู่ในนั้นนะครับที่เรารู้จักกันในนามของ แนค นั่นเองนะครับเขาจะช่วยในการขับเสมหะนะครับแล้วช่วยในการลดการอักเสบแล้วฟื้นฟูปอดให้เราครับ บางคนอาจจะมีภาวะตามมาตรงนอนไม่หลับอ่อนเพลียเครียดนะครับตามที่บอกนะครับพวกนี้อาจจะมีอาการผิดปกติที่อวัยวะหลายส่วนในร่างกายนะครับโดยมีสาเหตุจากปฏิกิริยาของ cytokine storm นะครับหรือพายุของไซโตไคน์ที่ไปเล่นงานนะครับหลายระบบนะครับเล่นงานภูมิต้านทานของเรานะครับที่เกิดขึ้นนะครับการรักษาและการฟื้นฟูก็คือเน้นคอลลาเจนพลัสและเวย์โปรตีนนะครับโดยเฉพาะคนที่นอนไม่หลับนะครับทานสักสองซองนะครับก่อนนอนนะครับอาจจะหาน้ำมันปลานะครับสักสองเม็ดมาทานเสริมด้วยครับก็จะทำให้เราเนี่ยหลับสบายขึ้นนะครับอาการอ่อนเพลียอาการเครียดต่างๆเนี่ยก็จะคลายลงนะครับเสริมด้วยตัววิตามินซีนะครับบูมดีแนกนะครับแล้วก็ตัวไฟเบอรี่ดีท็อกและตัวกูต้าช็อตเนี่ยช่วยได้นะครับตัวนี้เราก็สามารถนะครับทานร่วมกันได้นะครับบางคนอาจจะเลือกทานเป็นบางตัวหรือบางคนจะทานทุกๆตัวร่วมกันก็ได้ครับ บางคนก็จะเป็นผลกระทบระยะยาวนะครับจากระบบทางเดินอาหารแปรปรวนนะครับมีอาการปวดท้องนะครับท้องเสียเรื้อรังบางคนมีอาการผมร่วงด้วยนะครับภาวะพวกนี้เกิดจากร่างกายเนี่ยสูญเสียสมดุลนะครับของร่างกายขาดโปรตีนนะครับและแร่ธาตุต่างๆที่จำเป็นในร่างกายนะครับเราก็จำเป็นที่จะต้องฟื้นฟูเขานะครับโดยการใช้ตัวไฟเบอรี่ดีท็อกนะครับทานติดต่อกันนะครับได้ทั้งตอนก่อนนอนหรือว่าจะเป็นพร้อมอาหารหมายถึงว่าจะทานก่อนอาหารหรือหลังอาหารก็ได้นะครับทานติดต่อกันยาวๆได้เลยครับเสริมด้วยตัวคอลลาเจนพลัสกับเวย์โปรตีนนะครับอาจจะเป็น หนึ่งถึงสอง ซองนะครับก่อนอาหารหรือหลังอาหารก็ได้นะครับวันละ สองถึงสาม ครั้งนะครับ ทานวิตามินซีนะครับวันละ สี่ถึงหก เม็ดนะครับช่วยบูมดีแน็กสักวันละ หนึ่งถึงสอง เม็ดช่วยนะครับแล้วก็เสริมด้วยตัวกูต้าช็อตนะครับที่จะช่วยในการดูแลนะครับฟื้นฟูนะครับร่างกายโดยองค์รวมของเราเนี่ยครับให้กลับมาแข็งแรงได้นะครับภาวะของลำไส้แปรปรวนนะครับของเราที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะดีขึ้นอาการปวดท้องก็จะลดลงภาวะท้องเสียเรื้อรังเนี่ยต่างๆก็จะลดลงอาการผมร่วงนะครับก็จะฟื้นฟูกลับมาได้นะครับโดยตัวคอลลาเจนแล้วก็ตัวของบูมดีแน็กเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ช่วยแต่ต้องใช้เวลานานนิดหนึ่งครับปรับผมเนี่ยจะกลับมาเป็นปกติเนี่ยอย่างน้อยๆต้องใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ เดือนครับตัวรากผมที่มีการบาดเจ็บสูญเสียไปเนี่ยถึงจะเริ่มมีการสร้างขึ้นมาใหม่ได้นะครับฉะนั้นคนที่ผมร่วงนะครับจากการที่เป็นโควิดแล้วเนี่ยอาจจะต้องใจเย็นนิดนึงนะครับใช้เวลาในการฟื้นฟูเป็นพิเศษครับเราต้องใช้ผลิตภัณฑ์นะครับตามที่เล่ามานะครับก็จะมีรูมไฟเบอรี่บูมคอลลาเจนนะครับบูมวิตามินซีบูมดีแน็กแล้วก็บูมกูต้าช็อตในการช่วยกันนะครับโดยบูมไฟเบอรี่ดีท็อกนะครับเขาก็จะช่วยในการนะครับขับถ่ายและล้างพิษนะครับในร่างกายนะครับเพิ่มใยอาหารนะครับเป็นพรีไบโอติกให้เรานะครับแล้วก็สำคัญที่สุดก็คือกระตุ้นภูมิต้านทานนะครับตัวบูมคอลลาเจนนะครับก็ให้ทานนะครับตอนเช้า หนึ่งถึงสอง ซองและก่อนนอน หนึ่งถึงสอง ซองครับเพื่อเน้นกระตุ้นภูมิต้านทานนะครับแล้วก็เสริมสร้างการสร้างเม็ดเลือดขาวนะครับทำให้เรากลับมาฟื้นตัวนะครับจากภาวะลองโควิดได้เร็วขึ้นนะครับบูมวิตามินซีครับให้ทานได้ สี่ถึงหก เม็ดต่อวันนะครับหลังอาหารเพื่อป้องกันการระคายเคืองต่อกระเพาะอาหารนั่นเองนะครับแล้วก็ช่วยเสริมภูมิต้านทานนะครับลดการอักเสบติดเชื้อนะครับทำให้อาการของโรคโควิดต่างๆเนี่ยฟื้นตัวได้เร็วขึ้นนะครับบูมดีแน็กครับเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการชะลอวัยย้อนวัยครับทาน หนึ่งถึงสอง เม็ดตอนท้องว่างครับเขาจะช่วยเสริมภูมิต้านทานนะครับชะลอวัยและย้อนวัยให้เรานะครับแล้วก็ตัวบูมกูต้าช็อตนะครับเป็นตัวที่มีตัวกลูตาไทโอนนะครับมีแอลซิสเตอีนนะครับเป็นตัวที่ช่วยนะครับในการดีท็อกปอดของเราได้ดีมากนะครับโดยการทานเนี่ยก็ทาน หนึ่งถึงสาม ซองตอนท้องว่างฉีกซองนะครับและเทใส่ปากค่อยๆอมครับ ช่วยในการขับเสมหะนะครับสำหรับคนที่มีอาการไอปอดอักเสบนะครับช่วยเสริมภูมิต้านทานให้กับร่างกายทุกระบบเลยนะครับแล้วก็ล้างสารพิษในตับแล้วก็ในปอดให้กับเราด้วยนะครับฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เหมาะสมสำหรับการที่เราเป็นลองโควิดครับ นั่นคือสิ่งที่นำมาเสนอให้กับพวกเราในวันนี้นะครับสำหรับคนที่ยังไม่เป็นลองโควิดนะครับก็ลองสังเกตอาการดูนะครับว่าอาการที่เราเป็นอยู่เนี่ยเกินกว่า สี่ อาทิตย์หรือไม่นะครับถ้ายังอยู่ในช่วง สอง อาทิตย์ สาม อาทิตย์นะครับก็ไม่ต้องกังวลมากครับค่อยๆฟื้นฟูร่างกายขึ้นมานะครับเราอาจจะหายกลับมาเป็นปกติก่อนที่จะถึง สี่ สัปดาห์ก็ได้นะครับถ้าเป็นหลังจาก สี่ สัปดาห์ไปแล้วเนี่ยอาการพวกนี้ยังคงอยู่นะครับก็จำเป็นนะครับที่จะต้องพบกับคุณหมอนิดนึงเพื่อตรวจเช็คร่างกายโดยละเอียดนะครับอาจจะต้องมีการตรวจเลือดนะครับเอ็กซเรย์ปอดตรวจการทำงานของตับตรวจการทำงานของไตนะครับเพื่อดูว่ามันมีผลแทรกซ้อนกับอวัยวะต่างๆหรือไม่นะครับก็เป็นข้อมูลที่นำมาฝากกับพวกเราในวันนี้ครับขอคืนไมค์ให้ท่าน เอ็ม ซี ขอบคุณมากครับ
ว้าว ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ทุกท่านคะ ขอหัวใจรัวๆนะคะ แทนคำขอบคุณนะคะ กับข้อมูลที่ราคาแพงมากนะคะ บอกเลยว่าทุกๆท่านโชคดีมากๆเลยที่ได้รับข้อมูลความรู้เกี่ยวกับเรื่องลองโควิดนะ ไหนท่านใดที่จับประเด็นได้ความรู้เพิ่มเติมในเรื่องไหนของการดูแลตัวเอง หลังจากที่ได้รับเชื้อโควิดนะ เมื่อสักครู่นี้ เอ็ม ซี เองนั่งจดนั่งฟังแบบโอ้โหข้อมูลระยะเวลาเพียงแค่ ยี่สิบ กว่านาทีที่คุณหมอศักดาของเราได้เข้ามาให้ความรู้นะ บอกเลยว่าเนื้อหาแน่นมากๆ และเองเพิ่งทราบเลยว่าโอ้โหสินค้าของเราอะค่ะ มีส่วนช่วยมากๆเลยค่ะในการสร้างเสริมภูมิคุ้มกัน มีหน้าหลักก่อนที่คุณหมอศักดาจะเข้ามานะ หลายๆท่านบอกว่ายังไม่ได้เป็นโควิดเลยรอดมาทุกซีซั่น สุดยอดมากๆนะคะ ขออนุญาตนะคะสรุปสั้นๆสักนิดนึงนะคะ สำหรับท่านที่บอกว่าฟังไม่ทันนะ โอ้โห ขอบคุณมากๆเลยนะคะ คุณหมอ แล้วก็หัวใจรัวๆ มีภาพประกอบไหมคะ แคปไม่ทันใช่ไหมคะ เดี๋ยวจะขออนุญาตให้คุณหมอศักดานะคะ ส่งข้อมูลรายละเอียดต่างๆนะ ให้กับท่านผู้นำของเราอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะ แป้งเองขออนุญาตสรุปอย่างนี้ก็ได้ค่ะ คุณหมอได้กล่าวเบื้องต้นนะคะ เกี่ยวกับว่าอาการของผู้ที่อยากจะสำรวจตัวเองนะว่าได้ป่วยเป็นโควิดแล้วหรือยังนะ เบื้องต้นเองค่ะ อาการโควิดก็ ตรวจพบได้ง่ายมากกว่าเดิมเนาะ ก่อนหน้านี้ค่ะ การวัดไข้ก็สามารถแยกออกแล้วว่าท่านใดเป็นโควิดไม่ได้เป็นโควิดเนาะ แต่ปัจจุบันนี้ค่ะ อาการโควิดไม่ได้มีไข้ที่รุนแรงมากเหมือนช่วงแรกๆนะ เพียงแค่เราสังเกตอาการที่บ่งชี้เบื้องต้นว่ารู้สึกเจ็บคอมากๆ รู้สึกไอมากๆ มีน้ำมูกนะคะ หรือว่ารู้สึกเหนื่อยหอบนะ ก็สามารถ เช็คตัวเองแล้วก็ทราบเบื้องต้นได้เลยว่าเอ๊ะ สังเกตการว่าอาจจะเป็นโควิดนะสามารถเช็คตัวเองได้เลยนะเราอาจจะมีอาการเหมือนเจ็บคอตัวรุมๆไม่สบายนะคะแล้วก็สามารถกักตัวดูแลร่างกายหรือว่าเข้ารับการรักษาพยาบาลเนี่ยแตกต่างจากตอนเป็นโควิดยุคแรกๆนะคะโอ้โหท่านได้ให้ข้อมูลที่อัปเดตมากๆเลยคือตั้งแต่หนึ่งพฤษภาคมเป็นต้นไปการกักตัวนะคะได้ถูกลดลงจากปกติต้องดูเป็นเจ็ดวันนะคะแล้วก็ดูอาการต่ออีกสามวันนะคะเป็นสิบอ่า นานยาวนานนะคะแต่ปัจจุบันนี้กักตัวเพียงแค่ห้าวันนะคะแล้วก็สังเกตอาการต่อเพียงแค่ห้าวันเท่านั้นเองนะหลังจากวันที่สิบเนี่ยเราตรวจแล้วว่าไม่มีเชื้อโควิดก็ถือว่ารอดพ้นนะคะหากท่านมีอาการป่วยเนี่ยก็สามารถเข้ารับการรักษาเลยไม่ว่าจะเป็นถ้าเกิดเป็นผู้ป่วยที่เป็นวิกฤตเขาเรียกว่าผู้ป่วยที่อยู่ในเกณฑ์เหลืองถึงสีแดงใช่ไหมคะถือว่าเป็นวิกฤตเนี่ยสามารถเข้ารักษาได้ทุกโรงพยาบาลเลยนะคะหรือท่านใดที่เป็นผู้ป่วยสีเขียวอาการไม่ได้รุนแรงมากพอท่านต้องไปที่โรงพยาบาลที่ท่านมีสิทธิ์เท่านั้นถ้าเกิดไปโรงพยาบาลอื่นๆจะต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายเองเนาะแล้วก็สามารถใช้การดูแลตัวเองโดยการใช้ Home Isolate กักตัวอยู่ที่บ้านก็ได้ แยกตัวออกจากสังคมนะคะ Community Isolate ว่า ส่งเราไปอยู่ที่ Hospital ก็คือเป็นโรงพยาบาลที่เหมือนกับโรงแรมใช่ไหมคะกักตัวอยู่ที่โรงแรมนะคะแล้วก็สามารถดูแลตัวเองป้องกันการเกิดลองโควิดได้โดยสองวิธีคือเข้ารับการฉีดวัคซีนเนาะท่านใดที่รับการฉีดวัคซีนเนี่ยเอ่อสบายใจได้ว่ารอดพ้นจากอาการลองโควิดมีมีความเสี่ยงน้อยกว่าท่านที่ยังไม่ได้รับวัคซีนนะคะและโชคดีมากๆเลยที่บริษัทเราจัดหาวัคซีนนะคะโดย Big Boss Paul ของเราท่านใจดีมากๆนะ เพราะฉะนั้นหายห่วงในเรื่องการรับวัคซีนนะคะส่วนท่านใดที่ หายจากโควิดแล้วนะคะแนะนำให้ออกกำลังกายเบาๆแต่ก็ต้องสังเกตอาการด้วยว่ามีการเหนื่อยหอบหรือเปล่าเนาะและที่สำคัญคือท่านได้ให้ความรู้คือทุกคนจำเป็นจะต้องกระตุ้นภูมิต้านทานให้แข็งแรงนะคะไม่ว่าจะเป็นก่อนได้รับเชื้อโควิดหรือระหว่างการป่วยเป็นโควิดหรือหลังจากป่วยเป็นโควิดนะคะต้องดูแลภูมิคุ้มกันนะคะให้แข็งแรงโดยการรับประทานสินค้าของเรานะคะอาการของอ่าการป่วยต่างๆที่เกิดมาจากลองโควิดหรือว่าการได้รับเชื้อโควิดเนี่ยสามารถบรรเทาหรือรักษาได้โดยใช้ผลิตภัณฑ์ของเราได้ด้วยนะคะอ่าคุณหมอได้ให้อ่าคำ ชี้แนะว่าถ้าเกิดอยากจะทราบว่าเราเป็นเข้าขั้นลองโควิดแล้วหรือยังเนี่ยให้สามารถสังเกตอาการที่ต้องเป็นเนี่ยติดต่อยาวนานเกินสี่สัปดาห์นะคะต้องเข้าพบแพทย์เพื่อรักษาอาการลองโควิดเนาะส่วนท่านใดที่อยากจะรู้เกี่ยวกับ ใช้ผลิตภัณฑ์ยังไงในการดูแลอาการเนาะอาการเบื้องต้นอาการแรกที่หลังจากเป็นโควิดก็จะเป็นโรคเกี่ยวกับปอดเนาะไม่ว่าจะเป็นปอดอักเสบเรื้อรังหรือการรักษาตามอาการต่างๆที่เกี่ยวกับปอดสามารถใช้ผลิตภัณฑ์ทั้งคอลลาเจนพลัสของเราบูมวิซีนะคะบูมดีเน็กซ์รูมไฟเบอรี่หรือว่ากลูตาช็อตเพื่อรักษาอาการเกี่ยวกับปอดส่วนเรื่องอาการที่สองคืออาการนอนไม่หลับอ่อนเพลียเครียดเนี่ยก็สามารถใช้ผลิตภัณฑ์ของเราได้นะคะท่านก็ได้ให้คำแนะนำเลยว่าทานคอลลาเจนพลัสนะคะตั้งแต่แบบตื่นเช้าขึ้นมาเลยก็ได้นะคะหรือว่าท่านที่มีอาการแบบนอนไม่หลับท่านก็ได้แนะนำการทานเวย์โปรตีนประมาณสองซองก่อนนอนนะจะทำให้นอนหลับสบายขึ้นแล้วก็สามารถใช้วิตซีของเราบูมดีเน็กซ์หรือว่าใช้ไฟเบอร์และกลูตาช็อต ควบคู่กันไปด้วยเพื่อป้องกันอาการนอนไม่หลับอ่อนเพลียเครียดนะคะส่วนอาการที่สามคือเป็นอาการเกี่ยวกับเรื่องของโรคทางเดินอาหารลำไส้แปรปรวนปวดท้องท้องเสียหรือว่าอาการผมร่วงนะคะท่านก็ได้ให้คำแนะนำการรับประทานที่แบบดีมากคือสามารถ ทานอ่าไฟเบอรี่ดีท็อกซ์นะคะก่อนหรือหลังอาหารก็ได้นะคะหรือว่าทานเวย์โปรตีนนะคะ หนึ่งถึงสอง ซองก่อนอาหารหรือหลังอาหารก็ได้นะคะ แล้วก็วิตามินซีของเรานะสามารถทานได้ สี่ถึงหก เม็ดเลยนะคะจะทานหลังอาหารก็ได้นะคะป้องกันการอ่า ระคายเคืองกระเพาะอาหารเนาะหรือว่าจะทานบูมดีเน็กซ์นะคะสามารถทานได้ หนึ่งถึงสอง เม็ดแล้วโอ้โหเรื่องผมร่วงเนี่ยท่านก็ได้ให้คำแนะนำว่าทาน คอลลาเจนของเรานะคะแต่ว่าต้องใจเย็นๆนิดนึงต้องใช้ระยะเวลาประมาณ สามถึงสี่ เดือนนะคะและที่สำคัญคือสามารถค่ะตื่นมาทานคอลลาเจนได้เอออันนี้ท่านแนะนำว่าถ้าอยากจะดื่มอ่า ดีเน็กซ์แนะนำให้ทานตอนท้องว่างนะและสำหรับไฮไลท์เลยนะกลูต้าช็อตค่ะแป้งเองเข้าใจว่าต้องการแบบลดริ้วรอยหน้าใสเท่านั้นอยากผิวขาวเท่านั้นที่จะดื่มที่จะทานกลูต้าช็อตของเรานะคะแต่ท่านบอกเลยว่าโอ้โหเป็นสินค้าที่นอกจากจะทำให้ผิวขาวสวยใสแล้วยังสามารถดีท็อกซ์ ล้างลำไส้เอ้ยล้างสารพิษในปอดล้างสารพิษในตับได้ด้วยท่านแนะนำให้ทานนะคะวันละ หนึ่งถึงสาม ซองเลยตอนท้องว่างนะสามารถช่วยขับเสมหะลดอาการไอลดเรื่องของ อ่าปอดอักเสบได้ด้วยโอ้โหนี่คือสรรพคุณและวิธีการรับประทานสินค้าของเรานะคะท่านใดที่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะสามารถพิมพ์คำถามไว้ ตอบ ถามคุณหมอศักดาด้วยนะคะระหว่างนี้นะคะ สามารถ ถามคำถามพิมพ์คำถามมาได้เลยนะคะท่านใดมีคำถามอยากจะสอบถามคุณหมอศักดาเพิ่มสามารถพิมพ์คำถามไว้ได้นะคะถ้าคุณหมอสะดวกตอบคำถามคุณหมอสามารถเปิดไมค์ตอบคำถามได้เลยนะคะเดี๋ยวแป้งขออนุญาตดูคำถามนิดนึงค่ะ
ได้เลยครับ
อ่ากราบขอบพระคุณมากๆเลยค่ะคุณหมอยังอยู่กับเรานะคะท่านอ่าขออนุญาตค่ะตอบคำถามที่ที่หลายๆท่านควรอ่าเอ่อพิมพ์มานะเป็นขออนุญาตนำบางคำถามเนาะเพราะคำถามเยอะมากๆเลยนะมีหลายท่านค่ะพิมพ์มาเกี่ยวกับเรื่องความดันสูงอาการอ่าท้องอืดอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่าเป็นอาการของกรดไหลย้อนหรือเปล่าสามารถรับประทานอาหารเสริมอะไรของเราได้บ้างคะคุณหมอคะ
อาการความดันสูงนะครับกรดไหลย้อนความดันไม่ค่อยสูงแต่ส่วนใหญ่แล้วอาการกรดไหลย้อนเนี่ยอาจจะมาด้วยอาการปวดท้องแน่นหน้าอกนะครับหรือว่าอาการร้อนบริเวณหน้าอกแต่อาการกรดไหลย้อนอันหนึ่งที่จะเจอมากแต่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยคิดว่าตัวเองเป็นกรดไหลย้อนก็คืออาการไอเรื้อรังนะครับบางคนเนี่ยมีอาการไอเรื้อรังอยู่เนี่ยครับพวกนี้ปรากฏว่าไปรักษาเรื่องการไอเป็นหลักครับไม่ดีขึ้นแต่ปรากฏว่าพอได้รักษาเรื่องกรดไหลย้อนแบบจริงๆจังๆครับอาการไอเรื้อรังก็จะหายไปด้วยนะครับฉะนั้นคนที่มีอาการแบบนี้ที่สงสัยว่าเป็นกรดไหลย้อนเนี่ยอย่างแรกเลยนะครับต้องควบคุมพฤติกรรมการทานอาหารนะครับอย่าทานอาหารมื้อใหญ่ครับให้ทานอาหารมื้อเล็กๆนะครับอาจจะทานวันหนึ่ง ห้าถึงหก มื้อเลยก็ได้ ข้อที่สองครับเวลาทานอาหารเสร็จอย่านอนเร็วนะครับให้ทานเสร็จแล้วเนี่ยครับให้นั่งตัวตรงหรือว่าประมาณเอนตัวได้ไม่เกิน สี่สิบห้า องศานะครับอย่างน้อยประมาณ สอง ชั่วโมงนะครับถ้าเราทำแบบนี้สองเรื่องนี้ครับบางคนเนี่ยอาการกรดไหลย้อนเนี่ยดีขึ้นแบบ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับถ้าใช้ผลิตภัณฑ์ไปช่วยก็เน้นผลิตภัณฑ์ที่ไปตัวฟื้นฟูแผลในกระเพาะอาหารแล้วก็ช่วยทำให้ตัวหูรูดบริเวณตัว ขั้วกระเพาะเราเนี่ยครับดีขึ้นก็คือตัว คอลลาเจนพัทนะครับวิตามินซีนะครับรวมทั้งตัวไฟเบอรี่ดีท็อกนะครับแล้วก็ดีแนกนะครับบูมดีแนกเนี่ยช่วยกันนะครับสี่ตัวนี้ก็จะทำให้ตัวแผลในกระเพาะเราดีขึ้นนะครับตัวหูรูดต่างๆเนี่ยมีความแข็งแรงขึ้นอาการของกรดไหลย้อนก็จะดีขึ้นครับ เชิญครับ
ว้าวขอบพระคุณมากๆเลยค่ะคุณหมอตอบคำถามได้เคลียร์มากๆเลยค่ะโหวันนี้ค่ะมีคำถามเข้ามาหลายคำถามแบงเองพยายามรวบรวมนะคะแล้วก็ได้คำถามที่หลายๆท่านถามเหมือนๆกันว่าจริงๆแล้วอ่า คนที่เป็นโรคเกี่ยวกับลำไส้หรือว่าเป็นมะเร็งลำไส้อย่างเงี้ยค่ะอยากให้คุณหมอได้แนะนำวิธีการรับประทานอาหารเสริมของเรานะคะว่าสามารถทานอาหารเสริมตัวไหนดีคะสำหรับท่านที่เป็นโรคเกี่ยวกับลำไส้อะค่ะ
ครับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับลำไส้นะครับก็สามารถทานตัว หลักเลยก็คือตัวของรูมไฟเบอรี่นะครับเพราะว่าตัวรูมไฟเบอรี่เนี่ยจะเป็นตัวที่ช่วยในการ จัดการกับการสิ่งที่ตกค้างรวมทั้งการอักเสบต่างๆในลำไส้ของเราเนี่ยได้ดีมากนะครับ นอกนั้นก็เสริมด้วยตัวของบูมคอลลาเจนแล้วก็ตัววิตามินซีนะครับช่วยกันครับ โอเคครับท่าน เอ็ม ซี บอสพรน่าจะพร้อมแล้วมั้งครับเดี๋ยวให้บอสพรนะครับมาถ่ายทอดความรู้ที่น่าสนใจกับเราต่อกันนะครับขอบคุณครับ
กราบขอบพระคุณคุณหมอศักดาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว้าว ถึงเวลาที่ทุกๆท่านรอคอยแล้วนะคะ เป็นเชื่อเหลือเกินว่าวันนี้ทุกๆท่านพร้อมเรียนรู้รับฟังทั้ง วิธีคิดและวิธีการทำธุรกิจของเรายังไงให้เติบโตนะคะ ขอให้ทุกท่านค่ะ กด ห้าเก้าเก้า เพื่อเป็นการต้อนรับ Big Boss Paul ของเราค่ะ